ทำอะไรอ่ะ
คุณคิดยังไง คุณไม่ได้หลอกฉันที่โต๊ะอาหารเย็นเหรอ
อย่านะคะคุณลุง เดี๋ยวคนอื่นจะรู้
เรียกฉันว่าลุงอีกครั้งได้ไหม ทำตัวดีๆไม่ต้องเกรงนะ
สวัสดีผู้ช่วยไป
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณลูก
คุณลูกสวัสดีตอนเช้าค่ะ ลูกเจ้าเหอช่างเป็นสัตว์ร้ายจริงๆ
ไปผูคุณลูกขอให้คุณรายงานความคืบหน้าการจัดไฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอเค
เอาละ
คุณลูกเอกสารที่คุณขอให้ฉันจัดการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้เตรียมไว้แล้วค่ะฉันควรนำมาตรงนี้หรือว่าควรรอจนกว่าคุณจะมีเวลาตรวจสอบคะ
เอามานี่
คุณลูก
มีอะไรอีกไหม
พรุ่งนี้จะไปทริปธุรกิจที่เป่ยซาและฉันจะเป็นคนจองห้องพักให้ควรจอง1 หรือ 2 ห้องดีคะ
ผู้ช่วยไป นี่คือเวลาทำงาน
คุณลูกฉันก็พูดกับคุณอย่างจริงจังเช่นกัน
ผมคิดว่า คุณอยากจะเล่นให้ใหญ่ขึ้น
คุณลูกอยู่ในออฟฟิศนะคะ
คุณลุงอยู่หรือเปล่า
เจียงหลิน กำลังจะรู้แล้ว ผู้ช่วยไปกลัวไหม
คุณลูกคุณไม่อยากให้หลานชายคุณรู้หรอกว่า คุณกำลังเป็นชู้กับคู่หมั้นของเขา ใช่ไหมล่ะคะ
ผมจะเข้าไปแล้วนะ
รอก่อน เข้าไปเลย เข้ามา
ลุงผมว่าเค้กที่ผู่เถาชอบมาให้ก็เลยแวะมาเยี่ยมลุงเนี่ยเธออยู่ที่ออฟฟิศหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องเยี่ยมหรอกฉันยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการกลับไปก่อนเถอะ
โอเค แต่
มีอะไรเหรอ
กลิ่นหอมในห้องทำงานลุงคุ้นมากเลย มันคล้ายกับน้ำหอมที่ผูเถาใช้มากเลย
<laughs> ไปผูน่ะเป็นผู้ช่วยฉัน มักจะเข้าออกออฟฟิศของฉันก็ไม่แปลกที่จะมีกลิ่นมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อไม่มีปัญหาผมแค่พูดสบายๆไปผูอยู่ไหน
ฉันไม่รู้สิฉันไม่ได้มีเวลามาดูแลแฟนของนายนะ
งั้นเดี๋ยวผมโทรหาเธอนะ เสียงอะไร ปิดเครื่องเหรอ คุณลุง ดูเหมือนว่าเสียงจะดังมาจากใต้โต๊ะของลุงนะ
อ๋อ ฉันทำโทรศัพท์ตกพื้นน่ะ
อ๋อ
นายก็ออกไปได้แล้วฉันมีประชุมออนไลน์ต่อนะ
อ๋อโอเคลุงงานยุ่งงั้นผมออกไปหาภูเถานะ
เจียงหลินก็จะหาเจอแล้ว ผู้ช่วยไปไม่กลัวเหรอ
ถ้าคุณลูกไม่กลัวแน่นอนว่าฉันก็ไม่กลัวเหมือนกัน ยังไงก็ตามหากคุณลูกต้องการเลิกทำมันฉันจะยืนกรานที่จะเก็บเขาไว้ ฉันต้องออกไปทำงานแล้วคือโทรศัพท์มาด้วย
คุณจะไปทำงาน หรือจะไปเกลี้ยกล่อมเจียงหลิน
คุณลูกนี่คุณ กำลังอิจฉาเหรอ
ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเกลี้ยกล่อมผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกันได้หรอก
คุณลูก ยอมรับแล้วเหรอว่าชอบฉัน จะเป็นเกียรติมากๆถ้าสามารถจีบคุณลูกได้จริงๆ
ไปภู ฉันไม่ใช่คนที่คุณจะเล่นด้วยได้
ฮัลโหล
ผู้เฒ่าคุณอยู่ที่ไหน ผมโทรหาคุณหลายครั้งแต่คุณไม่รับสายแถมยังปิดเครื่องอีก
ฉันไม่ว่างคุณไม่ได้สังเกตหรือว่าโทรศัพท์ของฉันปิดอยู่
ผมเพิ่งไปที่บริษัทมาเอาเค้กให้คุณผมมองไปรอบๆไม่เห็นคุณเลย
ถ้าเห็นแล้วฉันจะรีบกินนะ
ผู้เฒ่า เราไม่ได้เดทกันมานานมากแล้วนะ
อ๋อเราจะเสร็จงานก่อน แล้วเราค่อยไปเดทชดเชยกัน
โอเค ผมจะรอนะ
เจียงหลิน เจียงหลิน เมื่อไหร่คุณจะถอนมั่นกับไปผู่สักที คุณสัญญาว่าจะอยู่กับฉันนะ
รอก่อนนะ ไปผูก็เริ่มเย็นชาลงเรื่อยๆแล้ว
ในความคิดของฉัน ต้องมีใครสักคนที่ทำให้ไปผู่นอกใจคุณ และคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำคุณต้องใช้โอกาสครั้งนี้เพื่อบอกเลิกกับเธอนะคะดีไหม
ไม่ฉันเชื่อว่าผูเถาไม่ใช่คนแบบนั้นเน่ะ
ฉันจะให้เวลาคุณอีก2 เดือน ถ้าไม่เลิกกับไปผู่แล้วก็ฉันจะเปิดโปงเรื่องของเรา
ผู้เฒ่าผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอกคุณ คุณช่วยมาหาผมที่โรงแรมได้ไหม ที่รัก เราอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้ว แล้วผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะ
นี่มันอะไรกัน
คุณคิดว่าไง แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่คู่รักควรทำเนอะ
เดี๋ยวก่อน นี่คุณจะสงวนไว้สำหรับคืนแต่งงานของเราไม่ใช่เหรอคะ
ผมรอไม่ไหวแล้ว เธอยอมฉันเถอะนะ
ฉันขออาบน้ำก่อนนะคะ
ได้เลย
รอฉันก่อนนะ
ที่รัก ผมอยากอาบน้ำกับคุณเนอะ ถ้าคุณไม่พูดอะไร ผมจะถือว่าคุณตกลง ผมจะเปิดประตูเข้าไปแล้วนะ
ลุงช่วยหน่อย เจียงหลินและฉันอยู่ที่ห้อง 406 ของโรงแรมไทยอัน คุณมารับฉันหน่อยได้ไหมคะ
นี่พวกเธอสองคนทะเลาะกันเหรอ เรื่องของพวกเธอเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
คุณจะมาไหมเนี่ย
ฉันไปไม่ได้หรอกติดประชุมอยู่นะ
คุณเต็มใจที่จะให้เจียงหลินนอนกับฉันจริงๆเหรอ
เอ๊ะ ยังไม่อาบน้ำเหรอ
3 2 1
ฮัลโหล
ผู้เฒ่าอยู่นั่นไหม
ทำหาผู่เท่าเหรอ รู้ได้ไงว่าเธออยู่นี่
เธอเป็นคู่หมั้นคุณ ฉันติดต่อเธอไม่ได้ ก็เลยโทรหาคุณไม่ได้เหรอ
อ๋อ แล้วลุงมีธุระอะไรกับผู่เถาหรือเปล่าอ่ะ
มีโครงการในปินเฉิงที่ต้องเดินสายทำธุรกิจอย่างเร่งด่วน ส่งที่อยู่ของคุณให้ฉัน ฉันจะไปรับเธอ
เอ๊ะตอนนี้เหรอ
มีคำถามอะไรไหม
ไม่มี งานลุงสำคัญที่สุดแล้ว ลุงของผมเป็นคนบ้างานจริงๆอ่ะ
อ๋อ
และเขาต้องการให้คุณไปทำงานเอาป่านเนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงจริงเหรอ
อ้าวทำไมเขาไม่ชอบผู้หญิงล่ะ เขาชอบผู้หญิงของนายไง
มาแล้วเหรอ ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้
ธุรกิจเป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นต้องรีบไป ผู้ช่วยไปพร้อมหรือยัง
ที่รัก อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะ ไปทำงานก็ช่วยลุงให้ดีๆนะ
ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวจะรีบไปรีบกลับ บ๊ายบาย บอกว่ามาไม่ได้แล้วฉันคิดไปเองไม่ใช่เหรอ
คุณไม่ชอบเล่นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอ
ลุงนี่ขี้โกงจริงๆเลยนะ บอกว่าจะไม่มาแต่ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีเลย พี่เคยเนี่ยใส่ใจฉันมากจริงๆ แต่ว่าเขินอายที่จะยอมรับใช่ไหม
คุณจะไปไหน
ดึกมากแล้วไปบ้านลุงเธอหรือไม่ก็เข้าไปในหัวใจของลุงไง
อะไรนะ เมื่อกี้เจียงหลินไม่พอใจคุณเหรอ
ทำไมคะ คุณอิจฉาเหรอ
ออกรถ
คุณลุงของฉันเนี่ย น่าสนใจมากทีเดียว
จะเตือนคุณแล้วนะ ว่าอย่าเรียก ผมว่าลุงนะ ไปผู บอกมาตรงๆเธอ คุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนเหรอ
<laughs> ฉันหูฝาดหรือเปล่าเนี่ย คุณลู่อยากได้ผลลัพธ์กับฉันเหรอ ฉันจะแต่งงานกับหลานชายของคุณในอีก2 เดือนข้างหน้านะ รู้เจ้าเหอะ จะไม่มีผลลัพธ์อะไรกับเราหรอกใช่ไหม เขาไม่โกรธเหรอ ไม่สิ เขาควรจะโกรธก็ต่อเมื่อฉันโลภมากในตัวเขาจริงๆ
ดังนั้นไปผู ในสายตาคุณ จะเป็นเพียงแค่วัตถุเพื่อความสุขของคุณเหรอ
ยิ่งคิดก็ยิ่งมีบางอย่างผิดปกตินะ ไม่น่าเชื่อ ตอนนั้นเขาจะไปทำธุรกิจได้ยังไงกันเนอะ สวัสดีครับ ผมได้ยินมาว่านายลู่และผู้ช่วยไปทำธุรกิจฉุกเฉินเมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับ
เอ๊ะ เราไม่ได้รับรายงานว่าคุณลูกกับผู้ช่วยฝ่ายกำลังเดินทางนะคะ
ว่าไงนะ ไม่มีเลยเหรอ
ฉันไม่ทราบเลยค่ะว่าคุณลูกกำลังเดินทาง
มีอะไรเหรอ
ลุงทำไมแผนกต้อนรับของเฉยโฉถึงบอกว่าคุณไม่ได้ไปทำธุรกิจกับปู่เถาล่ะ คุณมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าอะ
โครงการปินเฉิงต้องการแค่ไปผูเดินทางคนเดียว ทำไมฉันต้องไปเหรอ ฉันไม่มีเวลาแจ้งให้บริษัทรู้ว่าคู่หมั้นของนายไปทำธุรกิจอยู่หรอก เจียงหลิน ฉันขอเตือนคุณอีกครั้งนะ อย่าไปบริษัทเพราะเรื่องส่วนตัว เฉิงฉวนไม่ใช่ที่จัดการเรื่องส่วนตัวนะ
ผมไม่ได้คิดให้รอบคอบเนอะ ใช่ครับลุง ขอโทษนะครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณซ่อนตัวเก่ง
ดูพูดเข้าสิ ฉันกำลังช่วยคุณเรื่องงาน ในฐานะพนักงานคนหนึ่งนะ
พูดอะไรของคุณ
คุณรู้จักคุณหยุนเฉิงไหม เขาต้องการวัตถุดิบจากเปยซา เขาบอกว่าเขาอยากเจอคุณ
รู้จัก เขาเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของเฉิงฉวน
แล้วเขากล้าออกไปสร้างหยุนเฉิงด้วยตัวเองงั้นเหรอ
อืม
แล้วคุณแน่ใจเหรอคะ ว่าคุณจะได้วัตถุดิบชุดนี้
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบอกหลัวเฉิง ว่าที่นัดพบอยู่ที่เป่ยชาโดยเร็วที่สุด
วัตถุดิบชุดนี้มีค่ามากแม้ว่าหยุนเฉิงจะไม่ดีเท่าเฉิงฉวนแต่ความเร็วในการพัฒนาก็ไม่แพ้กันคุณลู่ผมจะต้องชนะอย่างแน่นอน
ในฐานะประธานของเฉิงฉวน ผมมีหน้าที่นำสิ่งที่ดีมาสู่ผู้บริโภค มารอดูกันว่า ใครจะชนะ ผู้ช่วยไปจะกลับโรงแรมทีหลังดูชุดวัตถุดิบในปินเฉิงเมื่อคุณกลับมาส่งข้อมูลให้คุณหลัวด้วย ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับหยุนเฉิง
ค่ะ นี่คือการทำให้หยุนเฉิงสมัครใจถอนตัวเพื่อแย่งวัตถุดิบ เอาเถอะไม่ช้าก็เร็วเขาก็จะแพ้ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
คืนนี้มีงานเลี้ยงเสื้อผ้าเธอดูไม่เหมาะสมเลยอย่าลืมกลับไปเปลี่ยนล่ะ
ชุดนี้ไม่เหมาะเหรอโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมคุณสองคนถึงมาที่นี่
ฉันเป็นผู้ช่วยคุณลูกไปเที่ยวทำธุระเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่กับคู่หมั่นของฉันล่ะ คุณมาที่นี่เพื่อทำธุรกิจใช่ไหม
เธอ
ที่รักเรื่องนี้พออธิบายได้นะคือมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดจริงๆอ่ะผมจะพาคุณกลับโรงแรมนะ
คุณลูกกับฉันมีงานต้องทำไว้วันหลังนะ คุณลูกไปกันเถอะ
ไปผูและพี่เขยของคุณสนิทกันเกินไปหรือเปล่าฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆนะ
พอเลยถ้าเธอไม่ยืนกรานที่จะมาที่นี่เราจะโดนจับได้ไหม
ที่มาเปิดซาครั้งนี้จองไว้2 ห้องแต่ว่าห้องอยู่ไกลกันมากเลย นี่กุญแจห้องของคุณ ถ้าคุณมีเรื่องด่วนอะไร มาหาฉันได้ตลอดนะคะ
จริงเหรอ แล้วทำไมคุณไม่มาคืนนี้ล่ะ
หยาบคายจังเลย ถึงแล้ว
จะไปไหน
กลับห้องนะสิ
เข้าไป มีเพื่อนร่วมงานอยู่ข้างๆคุณอยากให้พวกเขาได้ยินตอนคุณตะโกนดังอย่างนั้นเหรอ
ถ้าทำแบบนี้บ่อยเกินไป จะถูกลงโทษนะ
ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรอยู่
ผู้เฒ่าอยู่ไหม ผู้เฒ่า นี่กำลังมองหาไปผูอยู่เหรอเอาครับตะกี้คุณลู่เรียกเธอไปที่ห้องบอกว่ามีเรื่องจะคุยห้องของคุณลู่อยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่ห้องนี้อ๋อขอบคุณครับ ไปผู ลายแดงบนคอเธอคืออะไรกลิ่นหอมห้องทำงานลุงคุ้นมากเลยมันคล้ายกับน้ำหอมที่ผู้เฒ่าใช้มากเลย ลุง ผู้เฒ่าอยู่ที่นี่หรือเปล่า ผู้เฒ่า
จะมาตามหาคู่มั่นก็ไปตามหาที่บ้านนู่น จะมาสร้างปัญหาฉันหรือไง
ลุงผมได้ยินมาว่าผู้เฒ่ามาที่ห้องนี้และมาถามลุงว่าเธออยู่หรือเปล่า
ฉันเป็นเจ้านายเธอไม่ใช่คนคุ้มกันไม่จำเป็นต้องพาเธอเข้าห้องกลางคืนเพื่อหารือหรือว่าทำลายชื่อเสียงของนายหรอก
ลุงผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเนี่ย
แล้วหมายความว่าอย่างไง
ลุงรู้ไหมว่าเธออยู่ไหน
ลองโทรดูเอาสิ
เอ๊ะนี่
ไม่คิดว่าคุณจะแสดงได้เก่งขนาดนี้
คุณเรียกเขาว่าคุณลู่ ในเวลาแบบนี้ตั้งใจหรือเปล่า แต่ถ้าผู้ช่วยไปชอบแบบนี้ฉันก็ยินดีให้คุณ
คุณลูกก็คิดว่าเรื่องนี้น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
เกมของผู้ช่วยไป น่าตื่นเต้นมากถ้าวันหนึ่ง เขาจับได้คุณจะทำยังไง
ฉันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ แน่นอนว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้คำสั่งของคุณ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรฉันก็จะทำตาม
ไปภู ผมมาที่โรงแรมเพื่อตามหาคุณคุณอยู่ไหน
ฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่ข้างนอก
ไร้สาระเนอะ มีคนบอกชัดเจนว่าคุณเข้าไปในห้องลุงเนอะ
แล้วยังไงอ่ะคุณจะมาถึงเป่ยซาเพื่อตามหาฉันงั้นเหรอ ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานและฉันยังไม่ได้ถามคุณด้วยซ้ำว่าทำไมคุณถึงอยู่กับไปหลิว แต่วันนี้คุณสงสัยฉันงั้นเหรอ
ผมไม่สงสัยคุณเลยที่รักเราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้จะสงสัยคุณได้ยังไง
แค่นี้นะฉันเหนื่อยแล้ว
ผู้ช่วยไปบอกว่าฉันแสดงได้ แต่ฉันคิดว่าเธอน่ะแสดงดีกว่าฉันนะ
ตอนหน้าคุณลู่นี่เป็นเพียงกลเม็ดเล็กๆน้อยๆของฉันเท่านั้นแหละค่ะ